สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บไข่กันนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าจะได้กี่ฟองนะคะ นี่คือไข่ของเรานะคะ มาดูค่ะ สามตะกร้านะคะ ก็จะมีไข่อยู่นะคะ มาเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่ฟองที่หนึ่งค่ะ โอ้ ลูกนี้จิ๋วมากเลยค่ะ นิดเดียว ค่ะ เสร็จสิ้นการเก็บไข่วันนี้นะคะ มาดูผลงานของเราค่ะ ไข่ไก่ของเรานะคะ เอาไว้รับประทานเองในบ้านนะคะ แล้วถ้าเหลือก็จำหน่ายให้กับคนในหมู่บ้านค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ